สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเปิดจุดอ่อนก้าวไกล อดีตผู้สมัครสสอนาคตใหม่หนุนเพื่อไทย นั่งประธานสภา เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอัศวรักษ์ผดุงชีวิตซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสเขต1จังหวัดสุพรรณบุรี พรรคอนาคตใหม่ อัศวรักษ์ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ มีหลายสำนักเขาวิเคราะห์กันว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยเลือกเพราะต้องการให้ไปเป็นฝ่ายค้าน ส่วนคนที่เลือกเพื่อไทยเลือกเพราะเชื่อว่าจะได้เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลและก็ครองเสียงมากกว่า200เสียง กลุ่ม Baby Boomer แล้วก็ Gen Y เนี่ยชอบก้าวไกลในบทบาทฝ่ายค้านมากกว่านะครับ แต่ไม่ได้ชอบนโยบายนะครับชอบนโยบายของเพื่อไทยและไม่คิดว่าก้าวไกลเนี่ยจะชนะ สรุปคือทุกคนเนี่ยแบ่งคะแนนให้กับเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลในบริบทที่ต่างกัน ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ อย่าไปหลงตัวเองเลยครับ ผมเชื่อว่าสมัยหน้าเนี่ยก้าวไกลไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับเพื่อไทยจะปรับตัวแล้วก็กลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ควรจะต้องปรับมาเป็นอนุรักษ์นิยมในเชิงเสรีให้ชัดเจนในจุดยืนก่อนนะครับ อย่าไปแข่งแนวทางเสรีนิยมกับก้าวไกลเลยครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นพรรคลำดับที่2ความเป็นเสรีนิยมที่แข็งกร้าวของก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะทำลายตัวเอง ก้าวไกลเป็นพรรคที่ปรับตัวไม่ได้นะครับ นี่คือจุดอ่อนที่สุดผมยังสนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยเป็นประธานสภา เพราะว่าดูตัวก้าวไกลแล้วไม่น่าจะคุมการประชุมอยู่แล้วครับประธานสภามีหน้าที่หลักในการควบคุมการประชุมนะครับ ไม่ได้มีหน้าที่เสนอกฎหมายส่วนนั้นเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาจะคุมสสแต่ละพรรคอยู่ได้ยังไงถ้าไม่กล้าแม้แต่คุมพรรคตัวเองเตือนสติคนในพรรคนะครับว่าอะไรควรแล้วก็อะไรไม่ควรนะครับ